กองเชียร์ประทับใจจับสงสัยลุงตู่พีระพันธุ์เจอกันถี่หรือส่งไม้ต่อดันบิ๊กตุ๋ยนั่งนายก เริ่มแห่จับสงสัยบนภาพประทับใจลุงตู่พีระพันธุ์เจอกันถี่หรือจะมีการส่งไม้ต่อบิ๊กตุ๋ยนั่งนายกคนดี หากพูดถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็คงจะต้องพูดถึงพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคค่ะ คนที่สนิทและก็จริงใจที่สุดอันนี้ไม่เกินจริงค่ะ พีระพันธุ์ก็คือหนึ่งในคนที่สัญญาว่าจะไม่ทิ้งลุงตู่และจะทำหน้าที่เลขาธิการนายกรัฐมนตรีจนถึงวินาทีสุดท้าย ที่เขียนไว้บนหน้าเพจ Facebook เมื่อช่วงเย็นของวันที่ 30 มิถุนายน 66 แล้วก็ได้ทำตามคำพูดเสมอมาค่ะ โดยล่าสุดนะคะ Facebook พีระพันธุ์ FC ค่ะ เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 67 ที่ผ่านมา ก็ได้โพสต์ภาพสุดประทับใจเมื่อพีระพันธุ์ได้เจอกับพี่ชายสุดที่รักนะคะพลเอกประยุทธ์อีกครั้ง โดยได้โพสต์ข้อความค่ะว่า หายคิดถึงวันนี้ 10 ธันวาคม 67 พี่ตุ๋ยพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน มีโอกาสได้พบลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีอีกครั้ง ระหว่างรอเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ เปรมประชาวนารักษ์ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 67 โดยเสด็จพระราชดำเนินทางชลมารคผ่านเส้นทางคลองเปรมประชากรช่วงเย็นวันนี้ และที่น่าสนใจนะคะก็คือก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 67 ค่ะ ที่ Facebook ของพีระพันธุ์ FC ค่ะ ก็ได้โพสต์การพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งของน้องตุ๋ยแล้วก็พี่ตู่นะคะ โดยมีรายละเอียดค่ะ บอกว่ายังคิดถึงลุงตู่ 3 ธันวาคม 2567 พี่ตุ๋ยพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน มีโอกาสได้พบปะลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรี ระหว่างเฝ้ารับเสด็จในพิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 67 ราชวัลลภ เทิดไท้จอมราชา 72 พรรษามหามงคล ณ พระลานพระราชวังดุสิต ซึ่งน่าสนใจนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยทั้งคู่พบกันบ่อยเป็นพิเศษค่ะ เหมือนว่าจะมีอะไรพูดคุยกันหรือไม่ อันนี้ค่อนข้างที่จะน่าจับตานะคะ แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยการพบกันถี่ๆของทั้งคู่ ก็ทำให้ประชาชนเนี่ยต่างพากันมีความหวังค่ะว่าทั้งคู่เนี่ยอาจจะได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง เราลองมาดูคอมเมนต์สุดประทับใจกันบางส่วนดีกว่านะคะ คอมเมนต์แรกค่ะ คิดถึงลุงตู่ท่านคงไม่ลงมาแล้ว แต่เรามีตัวแทน พวกเราช่วยกันสนับสนุน ท่านพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาค และพรรครวมไทยสร้างชาติให้ขึ้นมาบริหารประเทศ ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ประเทศชาติและประชาชนจะพ้นภัยต่างๆไปด้วยดี คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าประชาชนชี้ เมื่อได้รู้ได้เห็นภาพลุงตู่ทำให้หวนนึกถึงอุดมการณ์ในการทำงานเพื่อประเทศชาติประชาชนอย่างมืออาชีพ ด้วยความรับผิดชอบ เสียสละซื่อสัตย์สุจริตเป็นธรรม ไม่เลือกปฏิบัติ ไม่ปฏิเสธงาน เพื่อนำพาประเทศชาติผ่านพ้นวิกฤตเป็นที่ประจักษ์ นี่แหละคือแบบอย่างผู้นำที่ดีมีธรรมาภิบาลของคนในสังคมไทย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ลุงตู่รับประกัน หากท่านพีระพันธุ์ได้มีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีของไทย ท่านจะเป็นนายกที่ดีคนหนึ่ง คอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นคิดถึงนะคะ อยากจะให้ทั้งคู่เนี่ยกลับมาร่วมงานกัน แล้วหลายๆคนเนี่ยก็มองว่าพีระพันธุ์ก็คืออีกหนึ่งคนที่เป็นตัวแทนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่เสียสละเพื่อชาติบ้านเมืองนะคะ ลองมาดูเส้นทางมิตรภาพนะคะกันบ้างค่ะของพีระพันธุ์แล้วก็พลเอกประยุทธ์กันสักนิดหนึ่งนะคะ พีระพันธุ์หรือชื่อเล่นว่าตุ๋ยค่ะ อายุ 64 ปี ถือว่าเป็นนักการเมืองน้ำดีที่คร่ำวอดอยู่ในวงการการเมืองนะคะ มานานถึง 27 ปีค่ะ ก่อนที่จะเข้าเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็โดดลงสนามเลือกตั้งในกทม.เมื่อปี 2539 อดีตเคยเป็นผู้พิพากษาแล้วก็ข้าราชการตุลาการค่ะ เป็นสสพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนานถึง 23 ปีค่ะ ไม่เคยย้ายไปไหนเลย บทบาทในขณะที่อยู่ที่พรรคนะคะ ก็มีหน้าที่ตรวจสอบปัญหาทุจริตค่ะ แล้วก็การจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ของกองทัพนะคะ ขณะเป็นประธานกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการประพฤติมิชอบนะคะของสภาผู้แทนราษฎร ไม่เท่านั้นนะคะ ในปี 2544 ถึง 2548 ค่ะ ก็ยังได้เข้าไปตรวจสอบคดีค่าโง่ทางด่วนนะคะ หรือที่เรียกว่าคดีทุจริตโครงการก่อสร้างทางด่วนสายบางนาบางปะกงค่ะทำให้ไม่ต้องจ่ายค่าโง่นะคะถึง 6,200 ล้านบาทค่ะ และดอกเบี้ยอีกนับหมื่นล้านบาทเลยทีเดียว ลงสนามเลือกตั้งไม่เคยแพ้ค่ะ เคยได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรัฐมนตรีเงากำกับดูแลกระทรวงยุติธรรมในช่วงปี 2550 ซึ่งขณะนั้นพรรคประชาธิปัตย์ก็เป็นฝ่ายค้านนะคะ โดยมีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นหัวหน้าพรรคค่ะ เปลี่ยนบทบาทจากรัฐมนตรีเงาพีระพันธุ์ก็ได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมตัวจริงเมื่อปี 2551 ค่ะ ในรัฐบาลของอภิสิทธิ์ มีบทบาทในการผลักดันงานด้านอื่นๆ แล้วก็กฎหมายสำคัญหลายฉบับเลย ในปี 2554 พีระพันธุ์ก็ลงสมัครรับเลือกตั้งในระบบบัญชีรายชื่อได้เป็นสสอีกสมัยทำงานการเมืองต่อเนื่องค่ะมาจนถึงปี 2562 ก็ได้รับการเลือกตั้งในฐานะสสบัญชีรายชื่อนะคะแล้วก็เกิดเรื่องแตกหักมีปัญหานะคะในการเลือกหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ค่ะซึ่งตอนนั้นก็ได้จุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะคะเป็นหัวหน้าพรรคค่ะวันที่ 9 ธันวาคม 2562 ค่ะพีระพันธุ์ก็ตัดสินใจลาออกจากสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ค่ะแล้วจากนั้นนะคะถัดจากนั้นอีก 10 วันเขาก็ได้รับตำแหน่งข้าราชการการเมืองแล้วก็เป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ค่ะพอมาปี 2564 นะคะพีระพันธุ์ก็ได้สมัครเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐค่ะอยู่ได้แค่ปีเดียวค่ะลาออกจากพรรคพลังประชารัฐปีเดียวกันนั้นเองนะคะเขาก็ได้รับรางวัลนักการเมืองแห่งปีค่ะแต่ว่ายังช่วยพลเอกประยุทธ์นะคะทำงานในฐานะประธานกรรมการเพื่อประโยชน์ในการเร่งรัดแล้วก็จัดการแก้ไขปัญหาให้แก่ประชาชนผู้ร้องเรียนแล้วก็ผู้ร้องทุกข์นะคะแล้วก็ยังอำนวยความเป็นธรรมให้กับประชาชนค่ะต่อมาค่ะพอลุงตู่นะคะมีความชัดเจนว่าจะแยกวงกับลุงป้อมนะคะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะคะพีระพันธุ์เนี่ยก็ได้เตรียมก่อสร้างบ้านใหม่ค่ะรวมไทยสร้างชาติรอรับลุงตู่ค่ะ 3 สิงหาคมนะคะปี 65 พีระพันธุ์ก็ได้รับเลือกเป็นหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติโดยมีลุงตู่อยู่เคียงข้างค่ะแม้ว่าจะเป็นสสระบบบัญชีรายชื่ออันดับหนึ่งของพรรคแต่ว่าท่ามกลางสถานการณ์ที่การเมืองพลิกขั้วลุงตู่ไม่ได้อยู่ต่อต้องกลับบ้านนะคะพี่ตุ๋ยพีระพันธุ์ก็เลยทำงานเข้าขาถูกคู่แล้วก็ผูกพันกับพลเอกประยุทธ์มานานจึงยอมสละตำแหน่งสสบัญชีรายชื่อลำดับหนึ่งของพรรคแต่ว่ายังคงทำหน้าที่หัวหน้าพรรคอยู่เช่นเดิมค่ะสัญญาลูกผู้ชายที่ไม่มีใครทวงนะคะแต่ว่าพีระพันธุ์เนี่ยก็อยากจะให้แล้วก็ตอบแทนค่ะตอกย้ำด้วยประโยคที่ว่าผมไม่มีวันทิ้งคนดีที่ตั้งใจทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองที่รักชาติบ้านเมืองและสถาบันหลักของชาติยิ่งชีวิตอย่างลุงตู่ได้แม้ไม่ได้เข้าสภาในฐานะสสนะคะแต่ว่าหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติแล้วก็ลุงตู่เนี่ยก็ไม่ได้ทิ้งพรรคไปไหนค่ะด้วยเหตุว่ายังมีสสหลากวัยทั้งเก่าทั้งใหม่นะคะอยู่แทนค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ